อาเซียนคัพมีการเว้นไว้ยังไงบ้างไหมครับหรือว่าจะเตะกันต่อไปเลย
คือขณะนี้เนี่ยปัญหาการจัดสล็อตของการแข่งขันในฤดูกาลหน้าเนี่ยมันจะมีช่วงที่ยากลำบากอยู่ก็คือช่วงที่มีช่วงอาเซียนคัพ AFF นะคะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยนอกจากอาเซียนคัพแล้วซึ่งเราไม่ได้เป็นผู้กำหนดตารางแล้วยังมีการไปเล่น ACL ของอีก 3 ทีมก็คือทีม แบงคอกยูไนเต็ดทีมบุรีรัมย์แล้วก็ทีมการท่าเรือด้วยซึ่งอยู่ในช่วง period นั้นพอดีซึ่งขณะนี้เนี่ยคณะทำงานกำลังไปจัดตารางนะคะเพื่อที่ว่าจะทำยังไงให้ ทีมชาติที่จะไปเล่น เอเชียนคัพอาเซียนคัพเนี่ยเดินไปได้ด้วยดีด้วยซึ่งตอนนี้เป็นปัญหาซึ่งหนักมากนะคะเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นและอย่าลืมว่าเราเป็นแชมป์มา2สมัยแล้วตั้งแต่ ซูซูกิคัพที่สิงคโปร์แล้วก็มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพเมื่อปี2ปีก่อนเราเองก็เป็นแชมป์นะคะซึ่งถามว่า สำหรับตัวแป้งเองในฐานะที่เคยเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยมาเนี่ยก็ทราบมาเสมอว่า คนไทยแล้วก็ทุกคนพวกเราทุกคนเนี่ยคาดหวังกับทีมชาติเกือบทุกชุดแล้วก็หลายๆทัวร์นาเมนต์ด้วยกันนะคะแต่ตอนนี้ก็ขอโฟกัสเรื่อง แมตช์พรุ่งนี้ซึ่งเป็นแมตช์สำคัญที่เราจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติสิงคโปร์แน่นอนเป็นแมตช์ที่ยากแน่นอนเพราะเราต้องยิงให้ได้ถึง3ประตูนะคะแล้วก็เนื่องจากเราไม่สามารถเก็บ3แต้มได้ตอนที่ไปเยือนจีนขณะเดียวกันแล้วก็ยังต้องลุ้นให้ จีน ไม่ชนะเกาหลีหรือต้องลุ้นให้จีนแพ้เกาหลีอีกนะคะซึ่ง ในหน้าที่ของเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดต้องยิงให้ได้3ประตูขึ้นไปนะคะซึ่งเมื่อวานก็ได้ไปเยี่ยมน้องๆที่ค่ายที่แคมป์นะคะก็ทุกคนก็คาดหวังนะคะว่าอยากจะไปต่อรอบ3ซึ่งแน่นอนถ้าไปถึงรอบ3เนี่ยน่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อีกอะไรตามมาอีกมากมาย